Okay, let's go.
สวัสดีค่ะ
ว้าว
เจ้าหญิงของเรา
เราเป็นใคร
โอเค
อู้
นี่ค่ะเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ ก็ลงมาพอดีกันบ้าง
ค่ะ
เป็นไงบ้างความรู้สึกของการเปิดตัววันนี้
โอ้
ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ
ยิ่งใหญ่มาก I'm shocking right now ตกใจคนเยอะมาก
เออ คนมาหาพวกเราแบบทั้งสี่บ้านเยอะมากมากเลยอะ
ใช่เหมือนรวมรวมตัวแบบว่า หลายๆคู่ด้วย
everyone เลยค่ะ
ดีใจดีใจ
เป็นซีเป็นซีรีส์ที่แบบความรักอะค่ะหลายๆคนก็คือแบบทั้งรอดู และอยากดูอะไรอย่างเงี้ยตัวเราแบบเรื่องที่เรา
อยากดูเหมือนกันอยากดูเหมือนกัน
จริงๆก็อยากดูเนื้อเรื่องมันก็แบบเข้มข้นน่าติดตามอยู่แล้วแล้วพอแบบว่า
อ่า
ได้มาร่วมงานกับพี่ๆคนอื่นด้วยก็ดีใจค่ะดีใจ
ใช่น่าจะสนุกกันมากเลยค่ะเวลาเปิดกล้อง
เป็นเรื่องของ
ค่ะ
spoil ได้ไหมว่าแบบอ่ะเอาเอา ในเรื่องได้เป็นอะไร
อ๋อฮะ
character เป็นอะไรเรื่องเกี่ยวกับอะไร
ก็ฟินรับบทเป็นเอ่อตำรวจค่ะเป็นผู้หมวดที่แบบว่าไม่เหมือนเป็นบอดี้การ์ดที่แบบต้องดูแลเจ้าหญิงใช่เจ้าหญิงใช่ค่ะ
เบกกี้นะคะ รับบทเป็นเจ้าหญิงแคทเธอรีนบลูเจเลนาแห่งประเทศ
เออ เนื้อเรื่องมันก็แบบว่ามันจะมี แคทเธอรีนคนหนึ่ง
ใช่ใช่ก็จะแบบ
ใช่ ปลอมตัวมาเนาะ
มีคนร้ายเข้ามาอีกคนหนึ่งซึ่งอันนั้นก็ต้องรอติดตามว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่เราก็ต้องแบบบูบูเยอะหน่อยค่ะเรื่องนี้เป็นตำรวจก็ต้องแบบว่าคอยปกป้องเจ้าหญิง
ชอบอยู่แล้วเนาะการบู๊
อ๋อไม่ได้ชอบเท่าไหร่พูดตามตรง
อืม
ต้องต้องต้องไปเรียนคิวบูหรือไปเรียนอะไรยิงปืนอะไรเพิ่มไหมคะ
คิดคิดว่าจะต้องผ่าน ผ่านการเวิร์กช็อป พอสมควรแน่นอนค่ะใช่เพราะว่าเรื่องนี้ก็ก็หนักหนักหน่วงอีกอีกเรื่องหนึ่งเลยค่ะ
ใช่
กว่าจะออกมาเป็นฟิล์มหล่อเท่เหมือนที่เห็นใน
ใน teaser
โอ้ก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรเรียนรู้วิธีการจับปืนแล้วก็
อืม
จังหวะท่าทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องเอา เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
อืม
พอมีคิวบูอะแต่หลายคนก็จะกลัวเรื่องแบบติดคิวอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยตัวเองแบบ save save ตัวเองยังไงบ้างสำหรับถ้าเกิดจะต้องถ่ายในอนาคต
อู้จริงๆฟินก็พยายาม save ตัวเองให้ได้มากที่สุดแต่ว่าถ้าถึงถึงตอนตอนไหนที่มันยังไม่เกิดขึ้นที่มันจะแบบว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นก็ทำความเข้าใจได้เพราะว่าเราก็เอาจริงเอาจังเหมือนกันเรื่องนี้ค่ะแต่ว่าก็พยายาม
อืม
ระวังตัวให้ได้มากที่สุดแล้วก็
อืม
ฟินว่า warm มากกว่าทำความคุ้นเคยคุ้นชินกับการที่แบบว่าโอเคเราต้องไปท่าไหนต่อหรืออะไรต่ออะไรเงี้ยก็มีเราจะมีโค้ชอยู่แล้วก็ค่อนข้าง พยายาม save ตัวเองให้ได้มากที่สุดนะ
อืม
มันเป็นในเรื่องเราเป็นเจ้าหญิงแบบหวาน
ค่ะ